สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Real View คลิปรีวิวแบบเรียลๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องซักผ้าฝาบน Hitachi ที่มีระบบทำน้ำร้อนในตัวค่ะ โดย Hitachi เขาก็มีขนาดความจุในการซักให้เลือก สอง ขนาดนั่นก็คือ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้า กิโลกรัมค่ะ และถึงจะมีระบบทำน้ำร้อนนะคะ แต่ก็ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ค่ะ สำหรับรุ่น เอส เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ซี ซี วี หรือว่ารุ่น สิบเจ็ด กิโลกรัมมาในสีสแตนเลสถ้าซูมดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นลายสแตนเลสขนแมวค่ะ สำหรับรุ่น เอส เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ซี ซี วี หรือว่ารุ่น สิบห้า กิโลกรัม มาในสีเงินค่ะ
ทั้งสองความจุนี้มีขนาดรวมติดตั้งที่เท่ากัน ก่อนซื้ออย่าลืมเช็คพื้นที่ในการติดตั้งด้วยนะคะ เพราะการติดตั้งเครื่องซักผ้าควรเว้นพื้นที่ด้านข้างซ้ายขวาไว้อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร และตั้งใจจะใส่ท่อระบายน้ำไว้ด้านไหน ก็เผื่อไว้อย่างน้อย สิบ เซนติเมตรด้วยนะคะ และเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เป็นเครื่องซักผ้าฝาบน อย่าลืมเผื่อพื้นที่ด้านบนไว้เปิดฝาด้วยนะคะ
สำหรับ Hitachi แล้วนอกจากดีไซน์ภายนอกที่สวยงาม คำว่าดีไซน์ยังให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงอีกด้วยค่ะ ฝากระจกถูกออกแบบมาให้สามารถมองเห็นการทำงานขณะซักผ้าได้ และทำจากวัสดุกระจกนิรภัย นอกจากจะดูสวยงามพรีเมียมแล้วนะคะ ยังมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายด้วยล่ะค่ะ นอกจากความแข็งแรงทนทานแล้ว ฝากระจกนิรภัยยังมาพร้อมระบบสปริงและ damper เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งานค่ะ ขณะเครื่องทำงาน ฝาเครื่องจะถูกล็อกไม่ให้เปิดได้ ซึ่งตัว safety นี้จะทำหน้าที่ป้องกันอันตรายจากการเปิดฝาเครื่องในขณะที่เครื่องยังหมุนอยู่ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ พอซักเสร็จตอนเปิดก็ยกฝาขึ้นง่ายๆ ส่วนตอนปิดระบบสปริงและ damper จะช่วยชะลอการปิด ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะปิดทับมือแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้ใช้งานในทุกขั้นตอน ใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างแท้จริงค่ะ การออกแบบ panel เป็นระบบ Touch Screen ใช้งานง่ายแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ต้องออกแรงเยอะ แตกต่างจากเครื่องซักผ้าทั่วไป เพราะเป็นการดีไซน์ที่คิดจากการใช้งานของผู้ใช้งานจริงค่ะ
ทุกโปรแกรมซักมีปุ่มเป็นของตัวเอง อยากซักโปรแกรมไหนก็กดปุ่มนั้นได้เลย ไม่ยุ่งยาก แค่เปิดเครื่อง ใส่ผ้า ปิดฝา กดเลือกโปรแกรม แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ สองปุ่มนี้คือ สอง โปรแกรมที่พัฒนามาจากพฤติกรรมการซักผ้าจริงๆของคนไทย นั่นก็คือ Shower Plus เพิ่มปริมาณน้ำ ซึ่งมีแค่เฉพาะในเครื่องซักผ้า Hitachi เท่านั้น ที่ให้คุณเพิ่มปริมาณน้ำในขณะที่เครื่องกำลังทำงานได้ Water Power ปรับระดับความแรงในการซัก ฟังก์ชันนี้ก็มีแค่ในเครื่องซักผ้า Hitachi เท่านั้น ขณะที่เครื่องทำงาน ถ้าเรามองผ่านกระจกลงไปแล้ว รู้สึกว่าระดับความแรงในการซักยังไม่ถูกใจ ก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อปรับขณะที่เครื่องทำงานได้เลย
ด้วยความจุที่ใหญ่ถึง สิบเจ็ด และ สิบห้า กิโลกรัม จึงเหมาะสำหรับการซักผ้าให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ จะเห็นได้ว่าถังซักของ HITACHI กว้างมากๆ แล้วก็ลึกมากๆ อย่างขนาด สิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ก็สามารถใส่ผ้าได้ สิบเจ็ด กิโลกรัม โดยยังเหลือพื้นที่ให้ผ้ากลับตัว ไม่ว่าจะใส่ผ้าแค่ไหนเนี่ยก็ซักสะอาดแน่นอนค่ะ และเพื่อความสะอาดที่ล้ำลึกมากไปกว่านั้น แผ่นกรองเส้นใยผ้าที่ติดอยู่ข้างถัง ผลิตจากวัสดุที่ป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรียค่ะ เครื่องซักผ้าฝาบน HITACHI รุ่นนี้มี three step Eco Sensor เซนเซอร์ที่จะช่วยให้เครื่องทราบน้ำหนักของผ้าที่คุณจะซักอย่างแท้จริง แม้ว่าคุณจะใส่ผ้าเปียกที่มีน้ำหนักเกินจริง ลงไปปนรวมกับผ้าแห้ง เซนเซอร์ก็ฉลาดพอที่จะคำนวณน้ำหนักได้อย่างแม่นยำและสามารถแยกประเภทผ้าได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าใยสังเคราะห์ เพื่อคำนวณปริมาณน้ำและระดับพลังการซักที่เหมาะสมมีประสิทธิภาพต่อการซักผ้าแต่ละประเภท ช่วยให้ประหยัดทั้งน้ำ ไฟ และเวลาได้มากขึ้นค่ะ ต่อด้วย four step wash ที่จะช่วยให้เครื่องซักผ้าสามารถละลายผงซักฟอกได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ผงซักฟอกละลายเป็นน้ำยาซักผ้าชนิดเข้มข้น พร้อมที่จะเข้าไปซอกซอนลึกถึงระดับเส้นใยผ้า เพื่อสลายสิ่งสกปรกได้อย่างล้ำลึกค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบคลื่นน้ำพลังสูง สอง ทิศทางหรือว่า Dual Jet โดยเครื่องจะสร้างคลื่นน้ำพลังสูงจากช่องปล่อยน้ำด้านข้าง และจะเห็นได้ว่า HITACHI ออกแบบช่องปล่อยน้ำที่อยู่ในระดับที่แตกต่างกัน เรียกได้ว่าทุกฟังก์ชันที่เครื่องซักผ้า HITACHI มี เขาเน้นพุ่งเป้าตรงประเด็นไปที่การซักเสื้อผ้าให้สะอาดอย่างแท้จริงค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องซักผ้าที่มีระบบทำน้ำร้อนในตัวค่ะ โดยสามารถทำน้ำร้อนได้ สอง ระดับนะคะ ระดับแรกก็คือ สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งอุณหภูมินี้ได้รับการทดสอบแล้วว่าเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการขจัดคราบเหลืองต่างๆ ที่เกิดจากเหงื่อไคลค่ะ ซึ่งเป็นคราบที่พบได้มากบริเวณปกคอเสื้อ แขนเสื้อ แล้วก็ใต้รักแร้ค่ะ น้ำร้อน สี่สิบ องศาเซลเซียส จะสามารถละลายเอนไซม์ผงซักฟอก ให้เข้ากำจัดคราบเหลืองที่เกิดจากเหงื่อไคลเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยกำจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และระดับที่สอง หกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งน้ำร้อนอุณหภูมิขนาดนี้นะคะ สามารถกำจัดเชื้อโรค และสารก่อภูมิแพ้ที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าได้ ช่วยกำจัดแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังช่วยขจัดกลิ่นอับได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งการซักน้ำร้อนสามารถใช้ในการซักผ้าที่ปริมาณสูงสุด ห้า กิโลกรัมค่ะ นอกจากการซักด้วยน้ำร้อนแล้ว เครื่องซักผ้าฝาบนรุ่นนี้ยังมีโปรแกรมซักด้วยไอน้ำความร้อนสูงหรือ Easy Refresh สามารถขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้เป็นอย่างดี เช่นกลิ่นบุหรี่ เหมาะสำหรับการซักเสื้อสูท เสื้อกันหนาว แจ็คเก็ต ที่ต้องการการทนุถนอม แล้วก็ไม่อยากเอาไปซักแบบจัดเต็ม ซึ่งสามารถเลือกการทำงานได้ สอง แบบค่ะ แบบแรก ยี่สิบสี่ นาทีสำหรับกลิ่นที่ไม่รุนแรงมาก และแบบที่สอง สี่สิบห้า นาทีสำหรับเสื้อผ้าที่ต้องการขจัดกลิ่นรุนแรงมากค่ะ ซึ่งโปรแกรม Easy Refresh เหมาะสำหรับการซักเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ คุณก็เป็นอีกคนนึงใช่ไหมคะที่ซื้อเครื่องซักผ้ามาเพราะว่าต้องการความสะดวกสบาย แต่ว่าก็อดไม่ได้นะคะ เวลาที่เสื้อผ้าเนี่ยเจอคราบหนักๆมา ก็จะต้องเอามาขยี้ด้วยมือก่อนลงซักเครื่องทุกครั้ง HITACHI เขาเห็นพวกเราเป็นแบบนี้มานานค่ะ เขาก็เลยพัฒนาโปรแกรมขจัดคราบหนัก หรือว่า Prewash Plus ค่ะ แม้จะมีเสื้อผ้าที่เลอะแบบหนักๆนะคะ แต่ก็สามารถใส่เข้าเครื่องซักผ้านี้ได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องขยี้ก่อนค่ะ แต่ว่าความใส่ใจของ HITACHI ก็ไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเวลาจะมาซักเสื้อผ้าหลายๆรอบค่ะ โปรแกรม Prewash Plus นี้นะคะ จะสามารถให้เราเนี่ยใส่ผ้าที่สกปรกมากๆเข้าไป เครื่องก็จะทำการขจัดคราบที่ฝังลึกมากๆออกไปให้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะปล่อยน้ำสกปรกออก แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนเรา เพื่อให้เราเนี่ยเติมผ้าที่ไม่ได้สกปรกมากลงไป หลังจากนั้นค่ะก็เข้าโหมดการซักแบบปกติ ปั่นหมาดแล้วก็หยิบไปตากได้เลยนะคะ ตากได้พร้อมกันเลยทั้งผ้าที่สกปรกมากๆ แล้วก็ผ้าแบบปกติค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรแกรม Prewash Plus เลอะมากใส่ก่อน เลอะน้อยใส่ทีหลัง เหมาะสำหรับการซักเสื้อผ้าเลอะหนักๆ ไม่เกิน สอง กิโลกรัม และสามารถเติมผ้าแบบปกติเข้าไปได้ไม่เกิน แปด กิโลกรัมค่ะ สะอาดพร้อมกันไม่เปลืองเวลา สมกับเป็นเครื่องซักผ้าเพื่อความสะอาด สะดวกสบายอย่างแท้จริง และนี่คือสุดยอดเทคโนโลยีที่มีเฉพาะเครื่องซักผ้า HITACHI เท่านั้น นั่นก็คือระบบทำความสะอาดถังซักอัตโนมัติ หรือ Auto Self Clean นั่นเองค่ะ ในเวลาที่เราซักผ้าอาจจะสังเกตเห็นคราบสกปรกที่เป็นจุดดำๆเลอะๆนะคะ ทั้งๆที่เพิ่งซักเสร็จในเครื่องซักผ้าแท้ๆ ซึ่งสาเหตุเกิดจากถังซักไม่สะอาดค่ะ แต่พอลองมองเข้าไปดูก็จะเห็นได้ว่าถังซักดูสะอาดดูเงางามดี ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงนะคะ เนื่องจากคราบสกปรกถูกสะสมอยู่บริเวณรอบนอกของถังซักนั่นเองค่ะ ซึ่งการจะทำความสะอาดได้นะคะ บางบ้านก็ต้องจ้างคนมาถอดล้างชุดใหญ่วุ่นวายไปอีกค่ะ แต่ระบบ Auto Self Clean ของเครื่องซักผ้า HITACHI นะคะ จะทำความสะอาดถังซักทั้งภายในแล้วก็รอบๆตัวถังทุกครั้งที่มีการใช้งานเครื่องซักผ้าค่ะ เพื่อลดการสะสมของคราบสกปรกต่างๆ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เสื้อผ้าของเราไม่สะอาดค่ะเปรียบเทียบนะคะว่าคนที่อาบน้ำทุกวันยังไงก็สะอาดกว่าคนที่อาบน้ำครั้งใหญ่เดือนละครั้งอยู่แล้ว เพราะมีการสะสมของคราบสกปรกน้อยกว่า รวมถึงสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้อย่างพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย ไม่ให้มาอาศัยอยู่ในเครื่องซักผ้าของเราได้ด้วยค่ะ ไม่ได้มาอวยกันปากเปล่านะคะ เพราะว่าเขาได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากสถาบันโรคภูมิแพ้ประเทศอังกฤษ หรือว่า Allergy ยู เค ค่ะ อีกระบบหนึ่งนะคะที่ HITACHI เขาสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายของเรา หลังซักผ้าเสร็จตอนจะหยิบเก็บไปตาก บางบ้านเนี่ยดึงผ้าทีเดียวติดกันมาทั้งยวงเลยนะคะ ทั้งหนักแล้วก็ต้องเสียเวลามาแยกออกจากกันทีละชิ้นค่ะ ระบบคลายผ้าหลังปั่นหมาดหรือ Tangle Free Finish ช่วยให้คุณไม่ต้องปวดหัวกับปัญหานี้อีกต่อไป เพราะหลังปั่นหมาด จานซักจะหมุนเบาๆไปมาซ้ายที ขวาที ให้ผ้าที่พันกันคลายตัวออกจากกัน ให้คุณหยิบออกมาตากได้สบายมากค่ะ เครื่องซักผ้าฝาบน HITACHI มีระบบทำน้ำร้อนในตัว และมีความจุให้เลือก สิบเจ็ด และ สิบห้า กิโลกรัม นอกจากการออกแบบที่ทำให้บ้านของคุณสวยด้วยเครื่องซักผ้าแล้ว ยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ช่วยให้งานซักเป็นเรื่องง่าย สะอาดไร้สารก่อภูมิแพ้ ให้คุณสวมใส่เสื้อผ้าได้อย่างมั่นใจในทุกๆวันในแบบที่เป็นคุณค่ะ
Hitachi, inspire the next.